ครับนี่พาพี่น้องเบิ่งการพันยอดบักเขียก็ได้กี่ตูมครับ นี่ ท่านกับท่านครับบริบายสัง โอ้แต่มาได้ปีเดียวครับ
ปลาเลยนะ
ครับพันยอด มูนี้ เราเด็ดขี้ตูมออก ขี้ตูมนี่คืออย่างไร
ขึ้นแหนง
แหนง ครับบรรยากาศ เคลียร์หน่อยพี่น้อง เลือกสองทุ่มครับวันนี้เลือกสองทุ่ม นี่ครับเซียนครับนี่มาได้ปีเดียวเราเห็ดยังไว้เลยเนี่ย
ปีเดียวก็สิเมียบ้านแล้วล่ะ สำบายพวด
อ้าวเฮียลง ครับ
เบิ่งเขาแก่แน่ล่ะ
บรรยากาศ ประมาณนี้เลยพี่น้องบ่มีอย่างไรครับ พันยอดได้ขีดตูมครับมื้อนี้ สองทุ่มเลิกครับ บ่เลี้ยวห้ามเลิกนายจ้างบอก
นู่นเหรอเนี่ยผม
นี่ครับฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องคลิปสั้นๆครับ บ๊ายบายอยู่ดีมีแห้ง ขอโทษครับสวัสดีครับผม